ส่วนในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะครับพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นแล้วนะครับไปติดตามเรื่องนี้กันพร้อมๆครับ ที่โรงพยาบาลยะลานะครับก็ได้มีการแจ้งเตือนนะครับว่าขณะนี้นะครับทางด้านของจังหวัดยะลาก็พบผู้ป่วยนะครับโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นทางนี้ก็พบนะครับว่าคนในครอบครัวที่มีไข้สูงปวดเมื่อยนะครับกล้ามเนื้อนะครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเบื่ออาหารปวดศีรษะมีอาการอาเจียนหรือว่ามีผื่นนะครับจุดแดงต่างๆตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนขานะครับก็สามารถที่จะก็บอกว่าให้ปฏิบัติตนนะครับในการดูแลนะครับโดยเพื่อที่จะป้องกันนะครับสำหรับโรคไข้เลือดออกโดยนะครับใช้ผ้าชุบน้ำนะครับมาชุบตัวนะครับเบาๆนะครับบิดให้หมาดๆแล้วก็เช็ดตัวเพื่อที่จะลดไข้ครับแล้วก็หลังจากที่เช็ดนะครับบริเวณตัวแล้วก็ไปตามใบหน้าลำคอหลังหูจากนั้นก็ค่อยประคบนะครับตามซอกคอรักแร้ขาหนีบข้อพับต่างๆเพื่อแล้วก็ให้ผู้ป่วยนะครับได้ดื่มน้ำมากๆนะครับส่วนสำหรับผู้ป่วยรายใดที่มีอาการอาเจียนนะครับก็แนะนำให้จิบน้ำเกลือแร่เพื่อที่จะบรรเทาอาการอ่อนเพลียแล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยไม่ขาดน้ำนะครับรับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อที่จะลดไข้นะครับแต่ว่าห้ามใช้นะครับยาลดไข้ที่มีส่วนผสมของแอสไพรินนะครับแล้วก็ติดตามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดหากว่ามีไข้สูงเกิน2วันหรือว่ามีอาการอาเจียนปวดท้องตัวเย็นมือเท้าเย็นนะครับหรือว่ามีอาการซึมลงนะครับไม่ค่อยรู้สึกตัวเนี่ยก็ให้รีบนะครับนำไปพบแพทย์อย่างทันทีครับ